เฮ็ดหลายอย่าง
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง
ขี่รถกันอยู่นะคะ
<laughs> บ่ได้พ้อกันโดนแฮงแฮงเด้อพี่น้องเอ้ย ข้อยก็ติดภารกิจขายของออนไลน์ ก็เลยบ่มีเวลาลงคลิปเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็ไปส่งว่าวมาค่ะ กำลังสิกลับบ้าน กำลังสิกลับบ้านไผ่เนาะพี่น้อง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยเด้อค่ะ คือเก่าละ <laughs> คือเก่า ผู้ใดสนใจผ้าร่มติดว่าว ทักมาที่เพจบ่าวเดย์อีสานคนไกลบ้านได้เลย หรือว่าเพจผ้าร่มติดว่าวราคาถูกเด้อค่ะ ผู้ใดสนใจผ้าร่มติดว่าวก็ได้ ทักมาเลย ใกล้สิฮอดบ้านไผ่แล้วค่ะพี่น้องเนี่ย นี่ถนนเส้นบรบือ สารคาม ไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า